ลู่สินคุณจะทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรน่ะเลย ทำเรื่องที่เมื่อก่อนฉันชอบทำบ่อยๆไง อินจินเหนียน เดี๋ยวนี้เธอไม่ค่อยเชื่อฟังฉันเลยนะ
ลู่สิน ดูหน่อยไหมว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่
เธอโทษฉันไงว่าฉันรักษาลูกไว้ไม่ได้งั้นตอนนี้ฉันจะทำให้เธอมีอีกคน
ลู่สิน ถ้าอยากสนองความใคร่ก็ไปหาผู้หญิงอื่นอย่ามาทำบ้าคลั่งใส่ฉัน คุณพูดเองไง ว่าฉันมีคนใหม่แล้ว ถ้าคุณไม่รังเกียจ งั้นก็เชิญเลย
อินจินเนียน เธอรังเกียจฉันขนาดนี้เลยเหรอ
คุณลองส่องกระจกดูหน่อยไหม ตอนนี้น่ะ คุณเหมือนหมาบ้าที่กำลังติดสัด น่าสะอิดสะเอียน
จินเนียน ไปกัน
จินเนียน
ลู่สวินสูญเสียลูกไปแล้วคุณไม่แม้แต่จะพูดถึงสักคำตั้งแต่แรกมา คุณเห็นฉันเป็นแค่ของเล่นไว้ระบายอารมณ์ ฉันมันโง่เกินเยียวยา ที่ยังคิดเพ้อฝันกับคุณอยู่
ขอโทษถ้าเกิดว่าการเริ่มต้นของเราไม่เลวร้ายแบบนี้ ก็คงจะดี
ไป
เป็นอะไรอีก
ลู่สวิน ความสัมพันธ์ลับๆของเรา จบแค่นี้เถอะ
อินจิเนียนถ้าไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจความสัมพันธ์ของเราจะจบเมื่อไหร่ฉันเป็นคนกำหนดเอง
ลู่สวิน คุณคิดจะแกล้งฉันไปถึงเมื่อไหร่ โลกนี้มีคนสวยๆตั้งเยอะแยะที่อยากจะครอบครองหัวใจคุณแล้ว ทำไมต้องมาเสียเวลากับฉันด้วย
อินจิเนียนเธอกำลังแก้แค้นฉันอยู่เหรอเรื่องเด็กคนนั้น
เลิกพูดถึงลูกได้แล้ว ฉันคิดดูแล้ว ถ้าเขามีพ่อที่ไม่ได้รักเขาสำหรับเขาแล้วเกิดมาก็คงไม่มีความสุขสู้ไม่เกิดดีกว่า
อืม อินจิเนียน ใครให้เธอกล้าพูดแบบนี้กับฉันฮะ
ฮัลโหล
อินจินเหนียนนางลูกเวรแกอยู่ไหน เมื่อคืนแกกล้าหนีไปเหรอ
ตั้งเวย ผมบอกเมื่อไหร่ว่าไม่ต้องการอินจิเนียร์แล้วถึงเรียกให้เขาไปจากผมเร็วขนาดนี้ ได้รับอนุญาตหรือยัง
ลู่สินเออคุณชายลู่โถที่แท้จินเหนียนก็อยู่กับคุณนี่เอง
เห็นหรือยัง แค่ฉันพูดคำเดียวแม่เธอก็ต้องนอบน้อมกับฉัน ถ้าเธออยากหลุดพ้นจากแม่เธอก็ต้องอยู่กับฉันเท่านั้น อินจิเนียน เชื่อฟังฉันดีๆ อย่าเล่นกับความอดทนของฉัน
ลู่สวิน ไม่ว่าคุณหรือว่าเติ้งเวย สำหรับฉันก็เหมือนกัน เลวเหมือนกัน ทำให้ฉันขยะแขยงเหมือนกัน
จินเหนียน
ปู
คุณปู่
ต่อจากนี้ไม่ต้องเรียกปู่แล้วยังไงซะเธอกับลู่สวินก็จะเดินทางใครทางมันแล้ว
ปู่
คุณปู่คะ หนูเรียกว่าคุณปู่เพราะขอบคุณที่คุณปู่ดูแลหนูมาตลอดสองปี หนูเคารพคุณปู่พอหนูไปจากที่นี่ หนูกับประธานลู่ก็จะไม่เกี่ยวข้องกันอีก
ทำได้แน่นะ ก่อนหน้านี้ที่ทำให้เธอแท้งเป็นความผิดของหนิงสี่เรื่องที่เธอท้องเขาก็ไม่รู้เรื่องเพราะงั้นเขาไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเธอ นี่ ในนี้มียี่สิบห้าล้านรับไว้เถอะแบบนี้เธอจะได้รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยอะนะ
ขอบคุณค่ะคุณปู่ เงินนี้หนูขอรับไว้ค่ะ
รับเงินแล้วรู้ไหมว่าหมายถึงอะไร
ไม่ต้องห่วงค่ะ หนูจะไม่มาเจอประธานลู่อีก
สวินเอ๋อปู่หาคู่แต่งงานให้หลานแล้ว มองอะไรอะนะ
คุณปู่ผมไม่แต่งงาน
กล้าเหรอกล้าขัดขืนเหรอฉิงเทียนกรุ๊ปหลานรู้จักไหมตระกูลของเขาน่ะมีลูกสาวคนเดียวอายุก็พอๆกับหลานนี่แหละรู้ไหม ถ้าหากว่าแต่งงานกับเขาเนี่ยอนาคตจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกแน่
ผมเคยเจอประธานซูจากฉิงเทียนกรุ๊ปในงานประชุมต่างประเทศครั้งก่อนผมแย่งโปรเจกต์เขาเขาไม่พอใจผมแน่จะยกลูกสาวให้ผมได้ยังไง
อืม ซูจินเย่นะไม่ค่อยชอบหลานจริงๆ แต่ไม่ใช่เพราะเรื่องบาดหมางทางธุรกิจแต่เขาได้ยินคนอื่นบอกว่าหลานน่ะนะเย็นชาเกินไปเขาไม่ชอบนิสัยของหลานแต่ซูฉิงเทียนชอบหลานมากสมกับคำโบราณที่ว่าในโลกนี้ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่เอาชนะลูกได้
ซูฉิงเทียน ผมไม่เคยเจอเขา
เรื่องนี้ปู่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ที่อินจินเหนียนคนนี้ คิดไม่ถึงว่าจะมีความสามารถเหมือนกัน อ่ะเสวียหลินรถคันนั้นที่ลูกเล็งเอาไว้แม่ต้องหามาให้ลูกแน่
แม่ แม่พูดแล้วนะ ถ้ามีรถคันนี้เวลาไปข้างนอกต้องเท่แน่ผู้หญิงสมัยนี้เห็นแก่ประโยชน์สุดๆแค่ได้กลิ่นก็แห่มาแล้วถึงตอนนั้นอยากได้แบบไหนก็ได้หมดเลย
อืม แต่ว่านะ เดี๋ยวนี้นางจินเหนียนน่ะพูดยากขึ้นทุกที อาจจะเพราะเรื่องแท้งในครั้งก่อนส่งผลกระทบกับมันมาก
ก็ให้ท้องอีกรอบไงถ้าหากมีลูกคงได้เงินจากตระกูลร่ำรวย จากตระกูลลูกไม่น้อย
อ๋อ
คิดไม่ถึงว่าพี่สาวคนนี้จะเป็นต้นเงินต้นทองได้
ได้ ต้นเงินต้นทองนี้ แม่ต้องพยายามอย่างมากกว่าจะได้มา
แต่ว่าแม่ เมื่อก่อนพ่อรักอินจิเนียนมากถ้าพ่อฟื้นขึ้นมารู้ว่าแม่ทำกับเขาแบบนี้พ่อจะ
พ่อน่ะเหรอ อย่าพูดถึงเขาอีก คนไม่ดีเรื่อง กลายเป็นผักนอนอยู่โรงพยาบาลไม่แค่เปลืองเงินยังปวดหัวอีก ถ้าไม่เพราะใช้เขาควบคุมพี่ลูกได้แม่ก็คง จินเหนียน มาได้ยังไงเนี่ย
แม่ หนูขอพูดสั้นๆ หนูกับลู่สวินจบกันแล้ว แม่อย่าไปขอเงินเขาอีก เงินที่หนูให้แม่ไปก็ไม่น้อย แต่จะพอให้แม่ใช้จ่ายสักช่วง ค่ารักษาพ่อหนูไม่ให้แม่จ่าย แต่ว่า ถ้าต่อไปแม่เอาหนูไปขายเหมือนสิ่งของอีกแล้วก็ หนูจะแจ้งความ ถ้าแม่จะทำให้ไปถึงขั้นต้องตัดขาดกัน หนูก็ไม่กลัว
เอ่อ เอ่อ จินเหนียน ทุกอย่างที่ฉันทำ ก็เพราะหวังดีกับแกนะแกอยู่กับเขาแล้วมันยังไงแกเป็นชู้เขามันไม่ดีตรงไหน ฐานะสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอกินแทนข้าวได้ไหมเอ้ยเงินต่างหากที่สำคัญที่สุด ถ้าแกไม่มีเงินจะรักษาพ่อแกยังไงถ้าแกไม่มีเงินครอบครัวเราจะต้องลำบากกันหมด แกก็แค่ยิ้มเอาใจเขานิดหน่อยอะ ตอนแกอยู่บนเตียง ก็รุกหน่อย แกได้คนระดับคุณชายลู่ได้ก็ควรดีใจ ฉันดีกับแกมากพอแล้วไม่ได้หาคนแก่มาย่ำยีแกสักหน่อย
ตั้งไว้ ทำไมถึงทำกับหนูแบบนี้ ตั้งไว้ หนูทนมามากพอแล้ว ขอหนูใช้ชีวิตเหมือนคนหน่อยได้ไหม ขอบอกเลยนะ อย่าคิดจะหาประโยชน์จากหนูอีก ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อยังมีชีวิตอยู่ หนูคงอยากตายต่อหน้าทุกคนแล้ว โลกนี้ไม่มีใครรักหนูอยู่แล้ว ถ้าหนูตายไป ทุกอย่างก็คงจบ
นี่ไอ้ลูกเวร เฮ้ยนิสัยก้าวร้าว เหมือนยายแก่ตระกูลซูไม่มีผิด
ขอโทษนะคะ หนูไม่เช่าต่อแล้วดีกว่า ไม่ต้องคืนมัดจำค่ะ
คุณอินคะคุณเพิ่งเช่าไปสองเดือนแต่จ่ายไว้ครึ่งปีแน่ เอาแบบนี้ ฉันจะเก็บห้องนี้ไว้ตามเวลาที่ตกลงกันไว้
ไม่ต้องหรอกค่ะ หนูกลัวทำให้คุณป้าวุ่นวาย
ฉันเอง ขี้ขลาดขนาดนี้ยังกล้าหนีมาตอนดึกอีกทำไม คิดว่าฉันจะตามเธอไม่เจอหรือไง
ลู่สวิน คุณไม่เข้าใจภาษาคนเหรอ ฉันรับเงินจากปู่คุณมาแล้ว ระหว่างเราจบลงแล้ว
ฉันเคยบอกแล้วมีแค่ฉันที่จบได้เธอไม่มีสิทธิ์
ต้องทำยังไงคุณถึงจะปล่อยฉันไป
อยู่กับฉัน
ลู่สวิน ฉันขอร้องละ ปล่อยฉันไปเถอะ คุณแค่อยากสนองความใคร่นี่ คุณไปหาผู้หญิงคนอื่นสิ ได้ไหม อีกอย่างคุณจะแต่งงานแล้ว จะมาตอแยฉันทำไมล่ะ คุณไม่มีทางอธิบาย กับคุณปู่ได้หรอก
เธอไม่ต้องคิดเรื่องปู่หรอก
ถ้าอย่างนั้น คุณอยากให้ฉันอยู่กับคุณแบบไหนล่ะ เป็นชู้ คู่นอน เหมือนว่าสองอย่างนี้จะไม่ต่างกัน
เธอรู้สึกว่าเธอไม่มีฐานะงั้นเหรอ ถ้าเธออยากเป็นคุณนายตระกูลลู่ฉันให้เธอเป็นก็ได้
ไม่ต้องหรอก ฉันเป็นใครกัน ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณชายลู่ได้ยังไง ตอนนี้ ฉันแค่อยากใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา ชีวิตที่ไม่มีคุณ
นอกจากเธอจะตาย ไม่งั้นอย่าคิดไปจากฉัน
งั้นเหรอ ต้องให้ฉันตาย คุณถึงจะปล่อยฉัน
อินจิเนียน ขายออกมา
ปล่อยฉันนะ
ขายสิ อินจิเนียน เธอกล้าขู่ฉันเหรอ
ลู่สิน ยังดูไม่ออกอีกเหรอ ฉันยอมที่จะตาย แต่ไม่ขออยู่กับคุณ ต่อไปอย่ามาหาฉันอีก ถึงเราจะเจอกัน ก็ถือว่าไม่รู้จัก ขอให้จบกันด้วยดี ฮัลโหล
เจเนียน ฉันอีหลินนะ ฉันกลับมาแล้ว
อีหลิน
อือเราหาเวลามาเจอกันหน่อยสิ
ได้สิ จัดการอะไรเรียบร้อยแล้วจะไปหานะ
โอเค อ๋อเจเนียน ทางนี้ อืม <laughs> อืม ขอให้ฉันดูชัดๆหน่อย ไม่เจอกันตั้งสองปีอะเธอยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ
ที่ไหนกันล่ะ เธอกลับมาเมื่อไหร่อะ
เมื่อวานไง วันนี้ฉันเลยมาหาเธอเลย เพราะเธอเป็นเพื่อนที่ฉันสนิทที่สุดในเมืองจิ้นเฉิง
แล้วฉันล่ะ
นี่มารู้จักกันซะ โจอี้เฉิง เขาเป็น เพื่อนสนิทของฉัน
โจอี้เฉิงครับ เจอกันอีกแล้ว อินจิเนียน
เราเคยเจอกันเหรอคะ เสียงเขาคุ้นจังเลย
จินเนียน เธอลืมแล้วเหรอ เราอยู่โรงเรียนเดียวกันไง เขาคือโจอี้เฉิง เจ้าชายเปียโนที่โด่งดังไปทั้งโรงเรียนตอนนั้นไงล่ะ
อ๋อ คุณเอง
อืม นั่งกันเถอะ
เออ นี่จินเนียน สองปีนี้เธอทำอะไรอยู่อ่ะตั้งแต่ฉันไปเมืองนอกเธอก็ไม่ติดต่อเลย เสียใจจะแย่
ฉันเพิ่งลาออกจากงาน เตรียมหางานใหม่อยู่อะ
อ๋อ แล้วก่อนหน้านี้ทำงานอะไร
ทำที่ลู่ซื่อกรุ๊ปน่ะ ก็แค่ผู้ช่วยน่ะ ไม่ได้สำคัญอะไร
ลู่ซื่อกรุ๊ปเหรอ เธอรู้จักลู่สวินไหม เคยเจอตัวจริงไหม เขาหล่อเหมือนในทีวีหรือเปล่าอะ เฮ้ยเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ฉันไม่รู้จัก
โถเอ้ย น่าเสียดายจังเลยอะฉันเพิ่งกลับมาเมืองจิ้นเฉิง ทั้งเมืองเต็มไปด้วยข่าวคนรักของเขา เธอเคยทำงานที่ลู่ซื่อกรุ๊ป น่าจะรู้จักเขาเฮ้ยเขาหล่อจริงๆเลยอะ
โถ่เอ้ย เธอน่ะ เหมือนเมื่อก่อนเลยนะ ดูแค่หน้าตาจะบอกให้นะ
อืม
เวลาจะเลือกผู้ชาย จะดูแค่ภายนอกไม่ได้
โอ้ยฉันรู้แล้วนะเอ๊ะเธอสนใจมาทำงานบริษัทฉันไหม
เธอเปิดบริษัทเหรอ
อืม สืบทอดกิจการนะผู้ที่ถูกคือแม่ทิ้งกิจการไว้ให้ฉัน เป็นไง สนใจจะมาไหม
อืม ขอคิดดูก่อน
ก็ได้ จะรอคำตอบนะ โอ้ฉันเพิ่งนึกได้ว่ามีประชุมสำคัญต้องไปร่วม เออจินเหนียน ฉันต้องไปก่อนแล้ว นี่ วิเฉิง ไปส่งจินเหนียนกลับบ้านหน่อยนะเออฉันไปก่อนนะ ฝากด้วย บ๊ายบาย
เออ อีหลิน
คุณอินครับ คุณ มีแฟนหรือเปล่า
คะ คะ
ผมตรงเกินไปทำคุณตกใจ
คุณโจคะ ฉันยังมีธุระ ขอตัวก่อนนะคะ
อ๋อเดี๋ยวผมไปส่ง คุณอินไม่ต้องกลัว
คุณคือผู้ชายในคืนนั้นเหรอ
คุณอิน ไม่ต้องกลัวนะ คุณนึกออกแล้วเหรอ
คุณมีจุดประสงค์อะไรแน่
ผู้ชายที่เอาใจผู้หญิงจะมีจุดประสงค์อะไรได้
อืม อย่ามาใกล้เธอนะ
คุณมาได้ยังไง
เธอเป็นอะไรกับเขา อินจินเหนียนตอบฉันมาสิ ฉันถามว่าเธอกับเขาเป็นอะไรกัน
ลู่สินเธอตกใจแล้ว
ฉันได้ถามนายหรือยัง โจอี้เฉิง อินจินเหนียนเป็นผู้หญิงของฉัน นายอยู่ให้ไกลจากเธอซะ
ลู่สิน คุณจะให้ฉันพูดอีกกี่รอบ ระหว่างเรามันจบแล้ว
ถ้างั้น ลู่สิน นายไม่มีสิทธิ์ทำกับเธอแบบนี้
โจอี้เฉิง ฉันเคยบอกนายไปแล้ว ว่าอย่าโผล่มาให้ฉันเห็นหน้าอีกนายอยากตายหรือไง
พวกเขารู้จักกันเหรอ
ลู่สิน ฉันไม่เคยทำเรื่องที่ผิดต่อนายเลยนะ ทำไมทำตัวเป็นศัตรูกับฉันขนาดนี้ อีกอย่าง แม่กลับมาแล้ว
เงียบปากไปเลย
คุณอินครับ ผมรับปากอีหลินว่าจะไปส่งคุณไปกันเถอะ
ฉันไม่อนุญาตให้ไปกับเขา
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันฉันกลับเองได้
ลู่สินใจเย็นหน่อย ไม่เห็นสายตาเขาหรือว่ากลัวนาย
มันไม่เกี่ยวอะไรกับนาย
แล้วถ้าแม่กลับมาแล้วนายไม่อยากเจอเหรอ
ฉันไม่มีแม่ ฉันไม่มีพ่อแม่ฉันไม่มีแม่นายบ้าไปแล้วเหรอโจอี้เฉิงต่อจากนี้ห้ามพูดคำนั้นต่อหน้าฉันอีกตั้งแต่ที่เขาทิ้งฉันไปแต่งงานกับพ่อนายฉันก็ไม่มีแม่แล้ว อีกอย่างฟังฉันไว้ให้ดีอินจินเหนียนเป็นผู้หญิงของฉัน อย่าคิดมายุ่งกับเธอ
นายบอกอินจินเหนียนเป็นผู้หญิงของนายเขาอยู่กับนายมาสองปีโดยไม่มีสถานะอะไรตอนนี้นายกำลังจะมั่นกับคุณหนูใหญ่ตระกูลซูแล้วอยากจะให้เธอเป็นผู้หญิงของนายอีกเหรอ นายต่างหากที่บ้าไปแล้ว
นายสืบเรื่องฉันเหรอ
ฉันก็แค่สืบเรื่องอินจินเหนียน
นายจะแย่งทุกคนรอบตัวฉันไปจากฉันใช่ไหม
คิดมากเกินไปแล้วฉันชอบอินจินเหนียนจริงๆไม่เหมือนกับนาย ฉันไม่มีทางทำร้ายเธอฉันจะปกป้องเธอฉันชอบเธอตั้งแต่ตอนเรียนแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะมือฉันได้รับบาดเจ็บ ต้องไปพักฟื้นที่เมืองนอกสองสามปี นายไม่มีโอกาสด้วยซ้ำไป
โธ่ กระเป๋ามือถือกับกระเป๋าอยู่ในนั้นหมดเลย
โจวี่เฉิงนายนี่มันไม่เลือกเลยนะ ผู้หญิงที่ฉันเล่นจนเบื่อแล้วนายอยากได้ก็เอาไปเลยฉันยกให้ สำหรับฉันน่ะ เธอก็เป็นแค่เศษผ้าที่ฉันใช้เสร็จแล้วทิ้งเท่านั้น